คลิปนี้ก็ยังอยู่กันที่โมเมนต์ความหวานของทะเลมัลดีฟกันต่อค่ะ กับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตเติ้ลและเฟิร์สวัน
กับทริป สาม วัน สอง คืนกับ Doctor Ally Exclusive Trip in Maldives คลิปนี้รวบรวมภาพบรรยากาศความหวานความฟินของเติ้ลเฟิร์สวันปาร์ตี้ในวันที่
ช่วง
สอง และโมเมนต์ทริปวันที่ สาม ให้แฟนๆ ได้ชมกันค่ะ
ไม่ใช่หนวดแมวนะ เกลี่ยเรียกเกลี่ยร่องแก้มเมื่อวานพูดไปแล้วเนี่ย
国外นะ然后这พี่的话，他想呃洗澡一点点去多锻炼身体，然后呃希望他会有一个首歌跟น้อง First One 一起唱นะคะ然后希望 First One 会有很多很多的首歌，因为 First One 想看他的演唱会啊，然后他希望 YouTuber 成功会可以从小小的开始，然后他想呃把 YouTuber series 拍好นะคะ然后他想很多很多的国家大。
ไม่ว่าเธอจะเลือกใช่เธอที่รอแค่เธอก็พอ
Are you ready?
เมื่อเธอเข้ามาทำให้ฝันนั้นเป็นจริง อยู่ตรงนี้อย่าทิ้งกันไปเลยได้ไหม ก่อน มา
ไป
然后他想很多很多的国家帮做见面会，最后。
สองปีแบบ ไม่คิดว่ามันจะผ่านมา ได้ เหมือนนานแต่ก็ไม่นาน แล้วก็รู้สึกว่าทุกวันในการทำงานมันเหมือนแบบเออมันมันมันมีความสุข แล้วแบบทริปนี้มัน เออมันเหมือนไม่ได้มาทำงาน จริงๆ <laughs> ดีใจมากแบบมันเป็นสองปีที่ รู้สึกว่าทุกวันเวลาแบบออกไปข้างนอกเจอทุกคนอะไรเงี้ยเออมีน้องมันสบายใจที่แบบ ที่ได้ได้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยอืมครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
เฟิร์สล่ะคะ เฟิร์สมีอะไรจะบอกแล้วก็บอกพี่เติ้ลด้วย
ครับผม ใกล้สองปีแล้ว ก็ รู้สึกว่าผ่านไปไวมากแบบจริงๆแบบ
ครับผม
แบบ อยู่กับพี่เติ้ลมันก็ จริงๆได้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยก็ อย่างที่เคยบอกไปตลอดว่า ขอบคุณ ที่วันนั้นพี่เติ้ลเลือกผม ครับผมเพราะถ้าไม่มีพี่เติ้ลผมก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบ พี่เติ้ลทำให้ผมเป็นเป็นผมในเวอร์ชั่นที่แบบดีที่สุด เท่าเท่าที่แบบ เรียกว่าไงแบบ เท่าที่ในชีวิตนี้ผมแบบเคยเคยเป็น ครับผมก็ขอบคุณ แชร์กันมาตลอดแบบอย่างได้อย่างที่เคยสัญญาไว้ว่าแบบเออแบบพี่ไม่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
หวานมากเดี๋ยวขออนุญาตแปลให้ inter fan
นี่ไม่ใช่เสียงหายใจเสียงลม รู้สึกไงบ้างครับ
เสียงสูงกันด้วย
ก็ดีใจจริงๆก็ดีใจแหละที่โอเค ไม่แกล้งเล่นดีใจครับแบบสองปีแบบ ไม่คิดว่ามันจะผ่านมา ได้ เหมือนนานแต่ก็ไม่นาน แล้วก็รู้สึกว่าทุกวันในการทำงานมันเหมือนแบบเออมันมันมันมีความสุขแล้วแบบทริปนี้มัน เออมันเหมือนไม่ได้มาทำงาน จริงๆ ดีใจมากแบบมันเป็นสองปีที่ รู้สึกว่าทุกวันเวลาแบบออกไปข้างนอกเจอทุกคนอะไรเงี้ยเออมันมีน้องมันสบายใจที่แบบ ที่ได้ได้อยู่ตรงนี้ ครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ
แล้วเฟิร์สล่ะคะ เฟิร์สมีอะไรจะบอกแล้วก็บอกพี่เติ้ลด้วย
ปีแล้ว ก็ รู้สึกว่าผ่านไปไวมากครับจริงครับ
ครับผม
ครับ อยู่กับพี่เติ้ลมันก็ จริงๆได้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยก็ อย่างที่เคยบอกไปตลอดว่า ขอบคุณที่วันนั้นพี่เติ้ลเลือกผม ครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีพี่เติ้ลผมก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบ พี่เติ้ลทำให้ผมเป็น เป็นผมในเวอร์ชันที่แบบดีที่สุด เท่าเท่าที่แบบ เรียกว่าไงแบบ เท่าที่ในชีวิตนี้ผมแบบเคย
อุ้ย
ก็ขอบคุณ ที่ดูแลกันมาตลอดครับอย่างและอย่างที่เคยสัญญาไว้ว่าแบบเออแบบที่ไม่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็
ครับผม
ไม่ผมไม่แบ่งงั้นอย่างนี้ก็สั่ง
งั้นเอากล้วยทอดหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่เป็นไรไม่เอา ผมไม่ต้องการเฮ้ยอย่ามาแตะ
ดี
เอาละ
ถ้าคนไม่เยอะล่ะ
ไปเลยไปร้องเพลงนี้ เอาไมค์มา ไปเลยไปร้องเพลงนี้ เอาไมค์มา
It's
จริง
อ่า
ถ้าถามว่าอะไรสวยกว่าทะเลก็คนตรงหน้านั่นแหละ
อุ้ยคนตรงหน้าหรือคนข้างๆคะ อุ้ย
ครับผมและที่สำคัญนะครับขอบคุณ Dr Ally ด้วยนะครับที่อ่าพาพวกเรามาทำกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้ทริปสนุกสนุกแบบนี้ก็ฝาก ติดตาม Dr Ally ด้วยว่าจะมีกิจกรรมอะไรออกมาให้แบบว่าร่วมสนุกร่วมเล่นกิจกรรมแบบพวกเรากันอีกนะครับก็ ไว้เจอกันรอบหน้านะครับ
เจอกันทริปหน้าครับผม Dr Ally X เติ้ลเฟิร์สวันครับผม
เกี่ยวขอหน่อย
Thank you.
ขอหน่อย ไม่เห็นมีอะไรให้เลยอ่ะ อุ้ยน้อยอ่ะ อุ้ยให้หัวใจเหรอ
อืม
แล้วใครใครไอ้นี่ เขาไม่เอาไม่เป็นไรพี่ซองเอาไปเลย
ไอ้นี่ ไอ้นี่ พี่โซลองหันหลัง หันมา
เอ้ย
เอ๊ะเป็นไงล่ะ
บ๊ายบายกลับบ้านกัน
บายกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย thank you.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ